สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Porplew อีกรอบแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเพิ่งตื่นมานะครับผมแล้วก็แอบเห็นนะครับคุณยายของผมนะครับทำอาหารอยู่ข้างนอก เอ้ยไม่ใช่อาหารสิ เป็นขนมนะครับ เป็นขนมพื้นบ้านของภาคเหนือนะครับ ก็คือคุณยายจะเตรียมเอาไปวัดนะครับ เดี๋ยวแอบไปดูสูตรของคุณยายกันนะครับ ว่าคุณยายวันนี้จะทำขนมอะไรนะครับผมไปดูกัน ปกตินะครับทุกวันพระนะครับคุณยายผมจะชอบทำขนมจ๊อกครับผมซึ่งเป็นภาษาเหนือเนาะจริงๆถ้าเป็นภาคกลางนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นขนมเทียนครับผม วันนี้ถ้าให้เดานะครับผมว่าคุณยายของผมนะครับทำขนมจ๊อกครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เป็นไส้ขนมครับผมทำจากมะพร้าวนะครับเคี่ยวกับน้ำตาลครับผม เดาไม่ผิดจริงๆครับเพราะว่าคุณยายของผมนะครับชอบขนมเทียนมาก ก็เลยทำขนมเทียนนะครับวันนี้ อันนี้คุณยายเตรียมน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นแป้งครับทุกคน จากนั้นก็ตัดใบตองรอครับผม ไม่ได้ช่วยคุณยายเลยครับเพราะว่ามัวแต่ถ่ายนี่แหละครับ เดี๋ยวผมรอห่อขนมละกันครับ เอาจริงๆไม่ได้ช่วยแค่ห่อนะครับช่วยกินด้วยครับผม <laughs> หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคุณยายของผมทำอะไรนะครับ อันนี้เราจะใส่น้ำมันนะครับทุกคน เพื่อที่ให้ขนมไม่ติดกับตัว ใบตองนะครับ ก็คือจะทำเป็นประกบคู่กันครับ คู่ๆแบบนี้เลย โดยจะทำทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นสูตรลับของคุณยายนะครับที่ทำมาตั้งนานแล้วเนาะแต่ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาทำกันหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะเหมือนกันนะครับผมเดาเอานะ อันนี้นะครับเป็น จาวมะพร้าวนะครับหรือว่าคนไทยเขาเรียกว่าจาวมะพร้าวนะครับผม อันนี้ได้จากการทำขนมเมื่อกี้นะครับผม อร่อยครับชอบกิน กินรอคุณยายทำวัตถุดิบครับผม อันนี้นะครับผม
ใช่
จะเป็นไส้มันนะครับ เป็นมะพร้าว
ใช่
เวลาทำนะครับ ทุกคนก็จะเอาแป้งตรงนี้ ทำให้มันแบนๆนะครับ แล้วก็ห่อใส่กับไส้ของมันตรงนี้
เขาไม่พอ
นี่ครับ ก็จะใช้ใส่แบบนี้ แล้วก็ห่อครับ เป็นกลมๆ แล้วก็ม้วน แบบนี้เลยครับ
สำหรับผมนะครับ คิดว่าการพับเอาจริงๆมันไม่ได้ยากมากนะครับทุกคน พับเข้าไปพับซ้ายพับขวานะครับ แล้วก็พับด้านบนขึ้นมาสอดแบบนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะสอนนะครับผม นี่ทำเป็นอ่องร่องแบบนี้นะครับ อ่องร่องก็คือหลุมนะครับ แล้วก็เอาตัวไส้ที่คุณยายห่อนะครับ ใส่เข้าไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็พับตรงด้านท้ายเข้าแบบนี้ปุ๊บนะครับผม หลังจากนั้นพับด้านซ้ายครับผม แล้วก็พับด้านขวาครับผม แล้วก็เอาด้านบนมาทับข้างล่างนะครับ แล้วก็หมุนแบบนี้ครับผม จากนั้นก็สอดเข้าไปครับผม ง่ายมากครับผม จริงๆครับ ผู้ชายก็ทำได้เหมือนผมเนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะได้ขนมเทียนสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ฝีมือของเราเองนะครับ ทำเองกินเองครับ อร่อยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองดูนะครับผม พอพับเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ คุณยายก็จะเอาหม้อนะครับ ไปนึ่งนะครับผม ผมนะครับ ซึ่งนึ่งไม่เป็นนะครับ ก็ให้คุณยายทำแล้วกันนะครับ ในขั้นตอนนี้เนาะ คุณยายก็จะเอาตัวผ้ามาชุบน้ำนะทุกคน แล้วก็เอามาวนรอบๆกับหม้อตรงนั้นนะครับ เพื่อที่จะกันไอน้ำออกตรงนั้น แล้วก็ให้ไอน้ำมันขึ้นตรงหม้อนะครับ จะทำให้ขนมของเรานะครับ สุกเร็วยิ่งขึ้นครับผม หน้าที่ของผมนะครับ แค่ปิดฝาก็โอเคแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับทุกคน ตอนนี้ถือว่าเดือดมากนะครับ ไม่ใช่อารมณ์ผมนะ หมายถึงหม้อนั่นแหละครับ เดือดมาก ขออนุญาตเช็คแป๊บนะครับ มันจะสุกหรือเปล่านะ
โอ้ย ชิบหายแล้วพ่อ
ไม่รอดครับทุกคน มันลวกมือผมไปเรียบร้อยแล้วครับ ต้องใช้ผ้ามารองนะครับผม เพราะว่ามันร้อนมาก การทำขนมนะครับ ต้องให้คุณยายสอนผมอีกเยอะ เอ้ย จะตั้งตรงนี้ก็ไม่ได้อีก คุณยายบอกให้ตั้งบนก้อมนะครับ ก้อมคือม้านั่งตัวเล็กๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าด้านในจะเป็นยังไง อุ้ย ทุกคนน่าทานมากเลยครับผม ตอนสุกมันจะเป็นสีเขียวนวลๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทานกันนะครับผม นี่ครับทุกคนขนมเสร็จแล้วครับ เป็นขนมจ๊อกแบบนี้ครับเห็นไหม เห็นเนาะยังร้อนอยู่เลยทุกคน เมื่อกี้เกือบทำ หม้อตกนะครับ ถ้าอันเล็กไม่น่าจะร้อนนะครับเนี่ยวิธีแกะก็ง่ายครับผมแบบนี้ แกะออกมาเลย มันจะเป็นไส้มะพร้าวนะครับ อันนี้โอ้โห นี่ครับผมภาคกลางน่าจะเรียกขนมเทียนครับ ขนมเทียน กลิ่นหอมครับ เห็นไหมเห็นไหม อร่อยครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด like กดแชร์ให้กับช่อง Porplew ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ